สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Cat Eye Lady อีกครั้งหนึงนะคะกับ One Night Full Circle สำหรับรอบนี้ก็จะเป็น part ที่6แล้วเนาะ เฮ้ยในสุดก็ได้กลับมาแก้สักที เอ้ย มา cast สิ มาแก๊สอีกแล้ว โอ้ย เพี้ยน ก็ขออภัยเลยที่หายไปนานพอดีป่วย นะคะ แล้วก็ข้อที่2ไมค์ใกล้จะพังแล้วนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเหมือนทุกครั้งเนาะ ก็มาเริ่มต่อกันเลยดีกว่า ไปเลย เลือด <laughs> มันไม่มีน้ำอมฤตให้เลยอะ <laughs> ไม่เป็นไร หลังจาก part ที่แล้วลืมรหัส <laughs> รอบนี้เราก็จะมาแก้รหัสกันค่ะ เพื่อจะขึ้นบันไดไปอย่าง ชั้นบนจะได้ออกจากอุโมงค์น้ำเน่านี่สักที กลับมารอบนี้ก็คอมแหลกเลยนะคะ เอ้ย โอ้ยแหลกแหลกแหลก แหลก สรุปรหัสคือ202ไม่แน่ใจหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เดิน ก็จะทำการเร่งเสียงเกม <laughs> โอเค ก็ทำการวิ่งหนีตัวเขียวนะคะ วิ่ง <laughs> ฮ่าซาเกซาเก วู้ฮู้ Goodbye อ่ะไป ฮะ ว้าว เจอสุดหล่อแล้ว อือหือ อ่าฮะ ที่อยากรู้ไม่ใช่อะไรว่าไอ้น้องสาวของไอ้สองตัวนี้มันเป็นใคร และไอ้เทล่า มันเป็นใครมาจากไหนวะเนี่ยน้องสาวก็ไม่ใช่ โอ๊ย รู้สึกว่าน่าจะ กลับมาแค่รอบนี้รู้สึกว่าจะสมองเพี้ยนหนักกว่าเดิมนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เพี้ยนอยู่แล้ว หนักกว่าเดิมนี่ยังไม่หายป่วยด้วย เอาเข้าไป แบบ โอ้ย อยู่บ้านแมลงเยอะ จุดจุดจุด ต้องหยุดอะไรวะ ต้องเปลี่ยนอะไรอะ They went back in time timeline โอ้ใช่ฉันใช้ timeline อยู่อะ หน้าฟอร์ในเฟซอะไปดูได้เลยทุย คนละเรื่องนะคะ มันคืออะไรอะ อยากรู้ที่มันพูดถึงกันคืออะไร คือแบบไม่เข้าใจเลย ให้ยอมรับนะเล่นจบไปรอบนึง แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่า ไอ้ที่มันพูดถึงกันอะมันคืออะไร ถึงจะเล่นจบแล้วก็ลืมไปแล้วด้วย ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง แค่นั้นเอง จุดจุดจุด ถ้าแกจะพูดกันยาวขนาดนี้นะ Stillwater ชื่อมหาลัย Stillwater University is where is the shield in this ในเมืองเล็กๆ ข้าม <laughs> จะพยายามไม่เงียบนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเงียบมาหลายวันแล้ว รู้สึกอึดอัดมาก ตลอดเวลาที่ป่วย <laughs> อึดอัดมาก ขนาดนี้ก็ยังไม่หายป่วย เจ็บคอ ไอโหด ก็จะพยายามไม่ไอค่ะ อย่าเพิ่งไป ทิ้งกูอีกแล้วว้าย กูอีกแล้วไอ้ควาย มีใครเห็นแบบเราบ้างไหม ว่าจุดนั้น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 มีตัวสีดำๆอยู่รอบๆ <gasps> เฮียแก้วอยู่นี่อีกแล้ว Oh no Oh no มีของให้เก็บด้วย โอ้ กระสุนปืน เย้เจอจุด save เจอกล่องยา เจอคำใบ้ ว่าดาบอมฤต มา ล้างหน้าให้ชื่นใจ เลือดกลับมาเต็มแล้ว100สเตน10ยา และเราเจออะไรแปลกใหม่แล้วก็จะทำการ save เกม Sir, are you okay? บอกแล้วยังไม่หายป่วย Your sister? Oh yes. ไปแล้วเสียง อ่าฮะ Oh, fire pin. Thank you.
ก็ สำหรับไอเทมเมื่อกี้ค่ะคือท่านผอ.โรงเรียนให้พินบีบีเรามาให้นะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่พินบีบีซะหน่อย โอ้ ของ ลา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  คล็อกคี ชิบหาย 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 ชิบหายแล้ว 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 ชิบหายเต็มคำเลยกู อย่าเพิ่งแกะแกะแกะ ขอน้ำสิกอ่าน เดนเทเวล มึงบอกปริศนากูมั่วอีกแล้วนะเนี่ย เอาจริงมันไม่มั่วหรอก แต่เราไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง <laughs> แล้วเราก็สปอยไปเรียบร้อย นี่คือความอัจฉริยะ โอ้ นาฬิกาให้พิมพ์บีบีเรามาเป็น ริบบิ้นนะคะ ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่ <gasps> มาฉีกกระดาษเต็มหน้ากูเลย ชิบหายแล้ว ชิบหาย ชิบหาย ทำไมมันวิ่งเร็วขึ้น วิ่ง ทำไมมันวิ่งเร็วขึ้น ใครก็ได้ตอบคำถามกูที ฟาก กูจะกลับไปเซฟเว้ย เก็บของก่อน สำหรับ ในห้องนี้ โอ๊ย เดี๋ยวค่อยอธิบาย ช่างแม่ง เอาเป็นว่าเราได้พินมา2 อันก็พอเนาะสำหรับใน part นี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการไปที่จุด save เนาะ จบเร็วไปไหม ก็เร็วไปอยู่นะ แต่ว่างั้นใช้กุญแจเปิดห้องสักหน่อยเนาะ คงไม่เสียหายอะไร เชีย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 ชิบหายเฮ้ย ไม่ ไม่ พอแล้วพอแล้ว ไม่วิ่งแล้ว ไม่วิ่ง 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 เชีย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 แหลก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 ไม่สำรวจแล้วเฮ้ย โอเค เลือดเริ่มเหลือน้อยแล้ว ยาวใกล้หมด เยี่ยม เยี่ยมมาก โอเค ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ One Night Full Circle part ที่ 6 เนาะมั้ง ก็คิดว่า part หน้าคงจะจบได้ละ ก็ <laughs> อันที่จริงอยากเล่นนานๆนะ แต่มันไม่ไหวอะ คือ 1 ใกล้จะปิดเทอม 2 ไม่มีเวลา คือไม่รู้อะ <laughs> ว่าจะเล่นเป็นนานๆเพื่ออะไร ก็ในเมื่อเรา spoil มาหมดแล้ว ก็วันนี้พอแค่นี้แล้วกันเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้กันนะคะ กับ One Night Full Circle เกม RPG กากเกมหนึ่งซึ่งคนไทยไม่รู้จักเลย และสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเอาไปเล่นหรือจะเอาไป cast ก็เชิญตามสบายนะคะ เพราะพนะจบแล้ว มั้งนะ ตามสบายเลยพี่ไม่ว่าอะไรหรอก หรือนัก cast เกมรุ่นพี่คนไหนอยากจะเอาไป cast ก็เอาไปเลยค่ะ เอาให้มันฮากระจายเลย เอาให้ดังหลุดโลกไปเลยเกมเนี้ย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับ One Night Full Circle กับ Cat Eye Lady วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ